สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง วี เอ็น พี มีเรื่องเล่า คลิปนี้ผมก็ยืนอยู่ริมถนน สุขสวัสดิ์ ตรงข้ามกับศูนย์จำหน่ายรถยนต์อีซูซุแสงหงส์ ด้านซ้ายนี่นะครับ รถก็จะมุ่งหน้าไป พระสมุทรเจดีย์หรือว่าป้อมพระจุล คลิปนี้ผมจะพามาชมความคืบหน้าการก่อสร้างของสถานีครุใน ซึ่งอยู่ในโครงการรถไฟฟ้าสายสีม่วง ช่วง เตาปูน ราษฎร์บูรณะ วงแหวนกาญจนาภิเษก วันนี้ก็จะมาอัปเดตความคืบหน้านะครับ ในสัญญาที่ห้า ก็เป็นช่วงจากดาวคะนองไปถึงครุใน ผู้รับจ้างก็คือ บริษัทอิตาเลียนไทยดีเวล็อปเมนต์จำกัด เป็นงานก่อสร้างทางวิ่งยกระดับ เก้าจุดสามสี่ กิโลเมตร ก็มีการก่อสร้างสถานีรถไฟฟ้า อาคารจอดแล้วจร แล้วก็อาคารจอดรถไฟฟ้า ความคืบหน้าในสัญญาที่ห้า เมื่อเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทำได้ เก้าจุดห้าสี่เปอร์เซ็นต์ คลิปนี้ผมพามาดูในส่วนที่เป็นสถานีสุดท้ายของโครงการนะครับ นั่นก็คือสถานีครุใน ขณะนี้นะครับได้ทำการปิดเบี่ยงจราจรบนถนนสุขสวัสดิ์ ในด้านฝั่งขาเข้าแล้วก็ฝั่งขาออก ชิดเกาะกลาง ตั้งแต่ช่วงซอยสุขสวัสดิ์ หกสิบแปด จนไปถึงซอยสุขสวัสดิ์ สี่สิบเจ็ดทับหนึ่ง ก็มีระยะทางประมาณ หนึ่งกิโลเมตร เพื่อทำการก่อสร้างสถานีครุใน แล้วก็เส้นทางวิ่งหลัก ก็จะก่อสร้างไปถึงวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ โดยจะปิดเบี่ยงจราจรแบบนี้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ก็จึงมีผลทำให้ในฝั่งขาเข้าและฝั่งขาออกนะครับ ตอนนี้เหลือ สาม ช่องทาง ล่าสุดทั้งผู้รับจ้างก็ได้หล่อเสาตอม่อ มีทั้งตอม่อสถานีนะครับ แล้วก็หล่อเสาตอม่อทางวิ่ง ตอนนี้ก็มีเสาสูงๆนะครับ ขึ้นมาให้เห็นหลายต้น สถานีครุในก็ตั้งอยู่บริเวณซอยสุขสวัสดิ์ เจ็ดสิบ ก็เป็นส่วนต่อขยายของรถไฟฟ้าสายสีม่วง ที่วิ่งมาจากเตาปูนนะครับ มาจนถึงครุใน มีทางขึ้นลงทั้งหมดสี่จุดดังนี้ ทางขึ้นลงที่หนึ่งอยู่บริเวณพื้นที่ว่างบริษัทอุตสาหกรรมเคมีไทยจำกัด ทางขึ้นลงที่สองอยู่บริเวณศูนย์ซ่อมรถยนต์ทางขึ้นลงที่สาม พื้นที่ว่างบริเวณปากซอยสุขสวัสดิ์เจ็ดสิบ และทางขึ้นลงที่สี่ ข้างปั๊มซัสโก้ก็ติดกับคลองเจ๊กทิม โครงการรถไฟฟ้าสายสีม่วงช่วงเตาปูนราษฎร์บูรณะวงแหวนกาญจนาภิเษกนะครับ หรือว่าบางท่านก็เรียกว่ารถไฟฟ้าสายสีม่วงใต้ก็เนื่องจาก วิ่งลงมานะครับทางด้านทิศใต้ เป็นทางวิ่งยกระดับเจ็ดสถานี แล้วก็มีทางวิ่งแบบใต้ดินนะครับสิบสถานี มีอาคารจอดแล้วจรสองแห่งอยู่ที่สถานีบางปะกอกแล้วก็สถานีราชบูรณะ โดยอาคารจอดรถนะครับจะอยู่ทั้งสองฝั่งนะทั้งฝั่งขาเข้าและฝั่งขาออกของถนนสุขสวัสดิ์ เสาตอม่อด้านหน้าของผมนะครับก็เห็นมีคนงานนะกำลังเร่งหล่อเสาอยู่ ฝั่งตรงข้ามผมนะครับ ก็เป็นซอยวัดครุใน ตอนนี้ก็ขยับมานะครับในช่วงตลาดครุในแล้ว ด้านขวานะครับรถก็วิ่งมาจากสามแยกพระประแดงนะครับจะมุ่งไปองค์พระสมุทรเจดีย์ ในด้านฝั่งขาออกนะครับรถค่อนข้างมากนะ แต่ส่วนฝั่งกลับกันนะครับเป็นด้านฝั่งขาเข้า รถก็จะมีไม่มากนะครับการจราจรค่อนข้างคล่องตัว บริเวณตลาดครุในนะครับถ้าช่วงเวลาเร่งด่วนนะหรือว่าเย็นๆเช้าๆเนี่ย รถก็ มีการติดบ้างนะครับแต่ว่าไม่มากเท่าไหร่นะยังพอเคลื่อนตัวไปได้ ผมเดินทางมานะครับก็เป็นเวลาประมาณบ่ายโมงการจราจรก็ยังถือว่าคล่องตัวอยู่ ก็เป็นเสาตอม่อของสถานีครุใน ด้านขวาก็เป็นรถที่มาจากถนนวงแหวนกาญจนาภิเษก ก็นำความคืบหน้ามาฝากกันนะครับสถานีครุใน ก็เป็นสถานีสุดท้ายนะครับ ของรถไฟฟ้าสายสีม่วง ที่มารับส่งผู้โดยสารนะก่อนที่จะวิ่งเข้าไปที่ อาคารจอดรถไฟฟ้าและศูนย์ซ่อมบำรุงย่อย ล่าสุดนะครับมีแผนกำหนดการเปิดในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอขอบคุณสำหรับการกดติดตาม ไว้พบกับ วี เอ็น พี มีเรื่องเล่าได้ใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้โชคดีมีความสุขทุกท่านสวัสดีครับ